ตัวนี้ก็คือคอกควายของบิ๊กเบิร์ดครับ นี่คือคอกบิ๊กเบิร์ดครับ อยู่ใกล้ๆครับ นี่คือบิ๊กเบิร์ดพันยูครับ นี่คือบิ๊กเบิร์ดอยู่ผู้เดียวครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมา ไปเบิ่งควายแม่ครับที่นี่ ไปดูควายแม่ครับ นี่ครับควายแม่ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ ใหญ่งามครับ คอกเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคอกใหม่ครับเพราะเป็น เรียนธรรมชาติที่สุดครับคือ เป็นห้างหญ้าก็เป็นห้างใหม่ครับ แล้วก็ที่กั้นระหว่างคอกก็เป็นไม้เบิดครับ นี่คือ ลูกๆของควายเสี่ยดำครับ พามาเบิ่งแต่ละโตครับแต่ละคอกครับ ควายแม่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆสามลูกสร้างสามสร้างครับสร้างน้อย พื้นคอกเพิ่นสิเอาทราย มาเทครับเพราะว่าเป็นให้มันนุ่มครับเวลาควายอยู่นอนมันสินุ่มครับบ่เพิ่นบ่ใส่ซีเมนต์นะครับ เพิ่นใส่ทรายครับ ควายแม่ที่โตแพงกว่าหมู่อยู่ไสครับ
นี่ครับตัวนี้ครับ
อยู่ไสครับ
แม่มันฝัน
เดี๋ยวผมสิพาพี่พน้องมาเบิ่งควายแม่โตที่ราคาแพงที่สุดแล้วก็งามกว่าหมู่ที่สุดครับตัวนี้ครับ ซื้อเพิ่นซื้อหยังครับ
แม่เหมือนฝันครับ
แม่เหมือนฝันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นซื้อมาเท่าใดครับประมาณ
ถึงว่าซื้อมาก็ แพงอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อมาเหมามาครับช่วงอยู่แรกๆครับผม
โอ้เพิ่นมาแต่น้ำไผครับ
อันนี้เอามาแต่กับไอ้เสี่ยเฮงครับ
เสียเฮง
ครับ
เฮงเฮงคนใดหนอ
อยู่ไอ้ ไปแล้วครับอุทัยไปแล้วครับ
โอ้ไทยธานี
เรา เรากับนั้น
หากบ่แม่นเสียเบิดเนาะ
ครับ
บ่แม่นเสียเบิดเสียโอเนาะ
ครับผม
โอ้ เพราะว่าปกติเสี่ยเบิร์ดเสี่ยโอนะครับขายควาย แต่ว่าคนอุทัยธานีก็มีเสี่ยควายหลายคนอยู่เนาะ
เพราะว่าเป็นควายอุทัยร้อยเลยครับ เป็นสายเก่า
นี่คือควายอุทัยสายลอยครับสายเก่าครับเป็นควายตัวใหญ่ครับบ่แม่นควายแถวอีสานเฮาครับควายอีสานทานบ่ใหญ่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่า
แล้วก็มีผลงาน
ครับอุทัยธานีเนี่ยเป็นสมัยแต่เก่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
มีหญ้าหลายแม่นบ่
ครับ
มันเฮ็ดให้พัฒนาเฮ็ดให้ควายตัวใหญ่
ครับ คือตอนนี้ประเมินราคาบ่ได้ครับควายแม่นี่
โอ้ตอนนี้ผู้บรรยายบอกว่าผู้ดูแลควายเพิ่นว่าประเมินราคาบ่ได้เลยครับควายตัวนี้ครับ จนบ่สามารถประเมินราคาได้ครับ เพราะราคามันสูงหลิ่วแฮงครับ
เพราะว่ามีแต่ผู้มาจีบ เพราะว่าหว่างเดือนพฤศจิกา วันที่14พฤศจิกาบางยานก็คือขายลูกเพิ่นไป2 ล้านครับ
โอ
ขายลูกสาวเพิ่นครับ
้ ครับครับขายลูกสาว2 ล้านเนาะครับเนาะ
ปีเดียวครับ ไปทางอุทัยคือกันครับ
ครับ มาเว้าใกล้ๆของไม้ผมมาเว้าใกล้ๆไม้ผมเอาเว้าเลยครับเว้าเลย
ก็คือควายแม่นี่ ลูกแรกเพิ่นน่ะเป็นแม่เพชรเหมือนฝันครับ
ครับ
ควายที่แบบ ได้แบบแชมป์แบบหลายถ้วยในประเทศไทยแหละครับ
ครับครับ
แล้วก็ตัวที่สองก็คือมันชนะครับ มันชนะเป็นควายตัวผู้ครับ พ่อพันธุ์
ครับครับ
ครับผมตอนนี้อยู่แพรวาฟาร์มครับกาฬสินธุ์ฟาร์มเสี่ยบอยครับผม
ครับครับ
ตัวที่สามก็น้องยกมานี้อยู่กับเสี่ยเบิร์ดครับ
ครับ
ตอนนี้ได้ถ้วยเป็นว่าเล่นครับช่วงนี้
โอ
ครับ ยกมานี่ครับ
้ รางวัลเนี่ยแต่ละเทื่อที่ชนะเลิศได้เงินรางวัลประมาณเท่าไหร่ครับ
รางวัลบ่หลายครับเพียงแต่ว่าคือ
แต่ว่า
ได้ถ้วยคือถ้วย
ชื่อเสียงเนาะครับเนาะ
พระราชทานครับ
โอ้
คือเป้าหมายคือถ้วยพระราชทานครับ
ชื่อเสียงเนาะครับเนาะเป็นเกียรติประวัติเนาะ
ครับถ้วยที่ ครับ มันทรงคุณค่าครับ
โอ้ทรงคุณค่าประเมินค่าบ่ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม เรื่องรางวัลนี่คือบ่ได้สนใจหรอกครับ
ฟัง ครับครับสนใจแต่ว่าเดี๋ยวเฮาได้ถ้วยพระราชทานเนี่ยคือสูงสุดแหละเนาะครับเนาะ
ครับผม ของคนเลี้ยงควายแหละครับ
เขาคนเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ
แล้วก็ตัวที่สี่ก็น้องสานฝันก็เพิ่งขายไปให้เสี่ยเจอุทัยครับ2 ล้าน
ครับผม
ครับผม
ครับเขาอาจจะเห็นควายทั่วไปมากมายนะครับ แต่ว่ามันบ่เป็นควายคนละแบบเลยครับ ผมเคยเห็นกับควายหลายอยู่ครับ แต่ว่า
ผู้เพิ่นสิเป็นสีชมพู
ควายเนี่ยควายอุทัยธานีจะเป็นตัวใหญ่สูงคือช้างนี่ครับใหญ่แห้งขามันแข็งมันใหญ่แห้งครับ
ครับ เป็นเหล้าเก่าเลยครับนี่ครับ
โอ้ยใหญ่แห้งครับมหาศาลควายตัวนี้
เล็บก็งามอยู่ครับ
งามเบิดทุกสิ่งทุกอย่างซ้ำกันครับพระอินทร์ปั้นแต่งลงมานะครับควายตัวนี้ งามแห้ง
แต่นี่ข่าวว่าเขามาให้8
ตอนนี้มีคนมาถาบทาม
มีหลาย
8 ล้านครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นมาบ่ได้ยินครับ8 ล้านเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่อยากขายครับ8 ล้าน
เพราะว่าขายไปมันก็หาบ่ได้อีกแล้วครับ
มันหายากครับควายงามหายากเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าควายขี้ลายเนี่ยมันหลาย <laughs>
ครับ แล้วก็ให้ลูกแบบ ตัวใดตัวนั้นนะครับ
โอ้ให้ลูกนี่ให้ลูกงามบ่ครับ
ครับผม
อุทัยธานีเพิ่นมีทายาทจักโตครับตอนนี้
คือถ้าญาติออกที่ว่ามีผลงานแล้ว4ตัวครับ
โอ
ครับหาในท้องนี่แหละครับ
้ โอ้หมายถึงว่าลูกเพิ่นได้หาโตเลยเนาะ
หาตัวในท้องครับ4แล้วครับ
โอ้สีในโตนั้น
ครับแล้วก็มีผลงานหมดครับ
โตที่แบ่งไปก็มีผลงานเบิด
ครับผม
ได้ลูกได้เต้าก็งามคือแม่เบิดโอ
ครับครับผม
้
เขาเอิ้นว่าผิวหยังคือเป็นชมพู
นี่ครับเอกลักษณ์ของควายอุทัยครับ
อ๋อ
โอ้บัดนี้นี่พื้นคอกเพิ่นน่ะเพิ่นเอาแต่ทรายบ่ครับมาใส่นี่ครับโอ้เพราะว่า
ใช่ครับ
ให้ควายมันนอนนุ่มๆนะครับเนาะ
ครับบ่ให้มันเจ็บตีน
เออเหตุผลนะ แบบว่าเฮาก็บ่ได้เอาน้ำล้างแม่นบ่
บ่ครับแล้วก็เราเก็บไอ้เล็บขี้เก็บหยังมันก็ง่ายครับส่วน
โอ้เวลาเก็บขี้ก็ง่าย
ครับ
แล้วก็บ่ต้องเอาน้ำฉีดคือพืชชื่นซีเมนต์เนาะครับเนาะ
บ่ครับ ครับผม
อืม
แล้วก็เย็นครับ
โอ้ให้เบิ่งผิวให้เบิ่งผิวเพิ่นแหน่
โอ้
ผิวเพิ่นสิบ่คือหมู่เอกลักษณ์
ผิวควายนะวะก็คือสร้างนี่แหละผิวควายผิวควายสิคือคล้ายๆสร้างนะครับเด้อลักษณะคือสร้างหน่อยไปเลยนะครับ
บ่แล้วผิว เห็นบ่ออกชมพูอะ เห็นบ่ในกองในโถงน่ะเบิ่งชัดๆ
ถ้าเบิ่งก็คักครับระวังขาหนาของควายนะมันจะอยู่ห่างๆกันครับ ขาห่างๆกันเล็บใหญ่ๆครับ เล็บ
คอยสิมาอีกอยู่
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ